ขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์รุ่งทิวางามตาค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะขอสวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมจากทางเขตพื้นที่ทุกท่านในช่วงบ่ายนะคะก็สำหรับประเด็นที่ 15 นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษานะคะซึ่งในประเด็นที่ 15 นะคะเราก็จะมีการประเมินอยู่ 2 ตัวชี้วัดย่อยภายใต้ประเด็นนี้นะคะก็คือจะมีตัวชี้วัดที่ 15.1 นะคะก็คือระดับการศึกษาประถมวัยนะคะแล้วก็ตัวชี้วัดที่15.2 นะคะก็จะเป็นการประเมินในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ สำหรับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาในปีนี้นะคะก็จะมีทั้งในส่วนของตัวชี้วัดนะคะแล้วก็มาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะโดยตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือตัวชี้วัดที่ 11 ค่ะก็คือร้อยละของสถานศึกษาที่มีผลการประกันคุณภาพภายในระดับดีเลิศขึ้นไปนะคะร้อยละ 80แล้วก็มาตรฐานที่เกี่ยวข้องนะคะก็จะมีมาตรฐานที่2ค่ะจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนกำกับดูแลติดตามและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาตามระบบการประกันคุณภาพการศึกษาค่ะแล้วก็มาตรฐานที่3นะคะจะเป็นในเรื่องของสถานศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาค่ะ สำหรับในตัวชี้วัดที่ 15.1 นะคะในระดับการศึกษาปฐมวัยนะคะเราจะมีการคิดเกณฑ์ระดับคุณภาพนะคะประเด็นที่ใช้ในการพิจารณาเนี่ยด้วยกัน3ประเด็นด้วยกันนะคะก็คือประเด็นแรกเนี่ยจะเป็นในเรื่องของจำนวนสถานศึกษาที่ได้รับการพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนกำกับดูแลคุณภาพการศึกษาตามระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาโดยหน่วยงานต้นสังกัดนะคะประเด็นที่2นี่ก็จะเป็นในเรื่องของจำนวนสถานศึกษานะคะส่งรายงานการประเมินตนเองหรือว่า SAR นะคะภายในเวลาที่กำหนดและประเด็นสุดท้ายนะคะก็คือประเด็นเกี่ยวกับ จำนวนสถานศึกษานะคะที่มีผลการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษาในภาพรวมนะคะระดับดีเลิศขึ้นไปโดยเราจะใช้ค่าเป้าหมายของตัวชี้วัดนะคะมาเป็นฐานในการคิดระดับคุณภาพก็คือจะกำหนดค่าเป้าหมาย80%เอาไว้ที่ระดับ3นะคะนั่นก็คือหากทางสำนักงานเขตพื้นที่เนี่ยสามารถดำเนินการทั้ง3ประเด็นได้80%ขึ้นไปนะคะก็จะได้ระดับคุณภาพ3นะคะแต่หากสามารถดำเนินการทั้ง3ประเด็นได้85%ขึ้นไปก็จะอยู่ที่ระดับ4นะคะและหากสามารถดำเนินการได้90%ขึ้นไปก็จะอยู่ที่ระดับ5ค่ะ แต่หากสามารถดำเนินการได้75%ขึ้นไปแต่ไม่ถึง80%นะคะก็จะอยู่ที่ระดับ2และหากดำเนินการได้น้อยกว่า70%ลงมานะคะก็จะอยู่ที่ระดับ1ตามลำดับค่ะ สำหรับผลการดำเนินงานที่ต้องการนะคะ ก็จะมีทั้งในส่วนของผลการดำเนินงานเชิงปริมาณนะคะ แล้วก็ผลการดำเนินงานเชิงคุณภาพ โดยเชิงปริมาณนะคะ เราจะต้องการข้อมูลอยู่ 4 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกนะคะ ก็จะเป็นสถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัยในสังกัดทั้งหมดนะคะ ว่ามีจำนวนทั้งหมดกี่แห่งนะคะ โดยในการนับจำนวนสถานศึกษานะคะ เราจะไม่นับรวมสถานศึกษานำร่องในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษานะคะ ก็คือหากสถานศึกษาในเขตพื้นที่ของท่านนะคะ ได้รับการประกาศจากทางกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ว่าเป็นสถานศึกษานำร่องในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาแล้วอะค่ะ เราจะไม่นับ จำนวนสถานศึกษาแห่งนี้มาเป็นจำนวนสถานศึกษาในสังกัดทั้งหมดนะคะ ให้แยกจำนวนสถานศึกษานำร่องนี้ออกไปได้เลยนะคะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือหากในกรณีมีการควบรวมสถานศึกษา เกิดขึ้นนะคะ ให้ระบุจำนวนสถานศึกษาตามจำนวน SAR ที่ทางสถานศึกษาจัดทำนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หากในปี 2567 นะคะ สพท.เนี่ยมีการควบรวมสถานศึกษาจำนวน 2 แห่ง เมื่อถึงเวลาจัดทำ SAR และรายงานเข้าในระบบ ESAR ค่ะ สถานศึกษามีการจัดทำ SAR เพียงแค่ 1 เล่ม ให้นับจำนวนสถานศึกษาเป็นเพียงแค่ 1 แห่งนะคะ แต่หากเมื่อถึงเวลาจัดทำ SAR แล้วเนี่ยทั้ง2สถานศึกษาทั้ง2แห่งเนี่ยยังมีการจัดทำ SAR แยกกันอยู่ ก็ให้นับเป็นจำนวนสถานศึกษา 2 แห่งนะคะ ก็คือให้ยึดจำนวนที่สถานศึกษาจัดทำ SAR เป็นหลักในการคิดจำนวนสถานศึกษาทั้งหมดนะคะ ผลเชิงปริมาณในข้อ 2 นะคะ ก็คือสถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัยเนี่ยได้รับการพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนกำกับดูแลคุณภาพ การศึกษาตามระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา โดยหน่วยงานต้นสังกัดนะคะ มีจำนวนทั้งหมดกี่แห่ง คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นะคะ โดยคำว่าหน่วยงานต้นสังกัดนะคะ ก็คือหมายถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ก็คือสถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัยในสังกัด ส่งรายงานการประเมินตนเองนะคะ หรือว่า SAR ภายในระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งข้อนี้นะคะ ทางสำนักงานเขตพื้นที่ไม่ต้องรายงานข้อมูลนะคะ เดี๋ยวทางสพท.เนี่ยเราจะใช้ข้อมูลจากระบบการรายงานผลการประเมินตนเอง ของสถานศึกษาแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือว่า ESAR ของทางสพท.ค่ะ ซึ่งวันที่นะคะ ภายในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ย เราจะยึดวันที่ตามหนังสือของทางสำนักทดสอบนะคะ ที่จะมีการแจ้งให้สถานศึกษาเนี่ยนำเข้า SAR ในระบบ ESAR เป็นประจำทุกปีนะคะ ดังนั้นสพท.ไม่ต้องรายงานข้อมูลในส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวทางสำนักติดตามเนี่ยจะมีการประสานขอข้อมูลจากระบบ ESAR กับทางสำนักทดสอบนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางเขตพื้นที่นะคะ ก็อาจจะต้องมีการสร้างความตระหนักนะคะ แล้วก็กระตุ้นให้สถานศึกษาเนี่ยรายงาน SAR ในระบบ ESAR ให้ทันตามระยะเวลาที่ทางสำนักทดสอบกำหนดนะคะ เพราะว่าในปีนี้จะมีผลต่อการคิดระดับคุณภาพให้กับเขตพื้นที่ในประเด็นที่ 15 นี้ด้วยค่ะ แล้วข้อสุดท้ายนะคะก็จะเป็นในเรื่องของผลการประเมินนะคะก็คือสถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัยในสังกัดมีผลการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษาในภาพรวมทั้ง3มาตรฐานนะคะจำแนกตามระดับคุณภาพ5ระดับนะคะก็คือ ท่านก็จำแนกออกมานะคะว่า สถานศึกษาในสังกัดของท่านเนี่ยมีผลการประเมินในภาพรวมเนี่ยอยู่ในระดับกำลังพัฒนาจำนวนกี่แห่งนะคะคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ปานกลางดีดีเลิศแล้วก็ยอดเยี่ยมค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในส่วนของการรายงานผลการดำเนินงานในเชิงปริมาณนะคะก็อาจจะต้องขอเน้นย้ำในเรื่องของการกรอกข้อมูลเชิงปริมาณนะคะเพราะว่าก็อยากจะให้ทางผู้รับผิดชอบนะคะตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลจำนวนสถานศึกษาตั้งแต่ข้อ1ข้อ2แล้วก็ข้อ4ให้ถูกต้องนะคะก่อนรายงานเข้าระบบเพราะว่า เราจะคิดระดับคุณภาพเนี่ยโดยการใช้ข้อมูลเชิงปริมาณนะคะนำมาคิดร้อยละแล้วก็เปรียบเทียบกับระดับคุณภาพดังนั้นแล้วเนี่ยจำนวนสถานศึกษาทั้งหมดในข้อ1กับผลการดำเนินงานในข้อ2 3และ4เนี่ยเมื่อคำนวณร้อยละออกมาแล้วนะคะจะต้องไม่เกินร้อยละ100ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของผลการดำเนินงานเชิงคุณภาพนะคะก็ให้ทางเขตพื้นที่เนี่ยรายงานผลเชิงคุณภาพที่เกิดขึ้นจากการที่ทางสำนักงานเขตเนี่ยดำเนินการเกี่ยวกับส่งเสริมสนับสนุนการประกันคุณภาพให้กับสถานศึกษาในสังกัดค่ะ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของวิธีการดำเนินงานนะคะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาส่งเสริมสนับสนุนกำกับดูแลติดตามและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาตามระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาในตัวนี้ก็จะให้ทางเขตพื้นที่นะคะเขียนวิธีการกระบวนการในการส่งเสริมสนับสนุนกำกับดูแลที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่ดำเนินการให้กับสถานศึกษาในสังกัดเพื่อให้สถานศึกษามีระบบการประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็งนะคะแล้วก็พร้อมรับการประเมินภายนอกค่ะ หากในกรณีที่มีในเรื่องของปัญหาอุปสรรครวมถึงข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนานะคะก็สามารถรายงานในข้อที่3แล้วก็ข้อที่4เข้ามาได้นะคะ ต่อไปเป็นเอกสารหลักฐานที่ต้องนำส่งในระบบนะคะก็คือเราจะต้องการหลักฐานเกี่ยวกับอันแรกนะคะก็จะเป็นในเรื่องของสรุปผลการดำเนินงานของโครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนเกี่ยวกับการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัยนะคะโดยเราจะยึดโครงการหรือกิจกรรมที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่ดำเนินการในปีงบประมาณพ.ศ. 2567 เป็นหลักนะคะ อันที่2ก็จะเป็นในเรื่องของผลการสังเคราะห์รายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษานะคะประจำปีการศึกษา 2566 ในที่นี้ก็คือเป็นเล่มรายงานการสังเคราะห์ที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่นำ SCR ของโรงเรียนมาทำการสังเคราะห์เป็น SCR ของเขตพื้นที่นั่นเองนะคะ แล้วก็หากกรณีมีเอกสารหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมสนับสนุนเกี่ยวกับการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาค่ะก็สามารถส่งเพิ่มเติมเข้ามาในข้อที่3ได้เลยนะคะ ค่ะต่อไปเป็นตัวชี้วัดที่ 15.2 นะคะก็คือระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับการกรอกข้อมูลผลการดำเนินงานและวิธีการดำเนินงานนะคะรวมทั้งการคิดระดับคุณภาพในประเด็นที่ 15.2 ก็จะเหมือนกันกับในระดับปฐมวัยในประเด็นที่ 15.1 นะคะก็จะแตกต่างกันเฉพาะในส่วนของผลการดำเนินงานเชิงปริมาณนะคะก็คือเป็นจำนวนของสถานศึกษาตั้งแต่ข้อ 1.1.1 จนถึงข้อ 1.1.4 นะคะซึ่งในตัวชี้วัดย่อยที่ 15.2 เนี่ยเราก็จะนับเฉพาะสถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอนในระดับขั้นพื้นฐานเท่านั้นนะคะมาใช้ในการคำนวณร้อยละแล้วก็คิดเกณฑ์ระดับคุณภาพค่ะ ค่ะขอเป็นเฟรมสุดท้ายเลยนะคะ ค่ะ สำหรับแบบติดตามนะคะที่ทางสำนักติดตามส่งให้ทางเขตพื้นที่ไปแล้วนะคะปรากฏว่าจะมีประเด็นเพิ่มเติมแล้วก็มีประเด็นที่ปรับแก้อยู่3ประเด็นด้วยกันสำหรับในประเด็นที่15นี้นะคะเพื่อป้องกันการรายงานข้อมูลผิดพลาดนะคะก็จะขอความอนุเคราะห์ให้ผู้รับผิดชอบในประเด็นที่15ของทางเขตพื้นที่นะคะช่วยสแกน QR code ที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอนี้นะคะเพื่อดาวน์โหลดแบบติดตามฉบับที่มีการปรับแก้ทั้ง3ประเด็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ขอให้ใช้แบบติดตามที่อยู่ใน QR code ใหม่ตัวนี้นะคะในการรายงานข้อมูลแล้วก็ค่อยนำส่งเข้ามาในระบบ e-MES ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ของประเด็นที่ 15 ในเรื่องของการประกันคุณภาพภายใน ตรงส่วนนี้ทางเขตได้สอบถามว่ามีไฟล์ Word ที่อัพไว้ด้วยหรือไม่นะคะ จะขออนุญาตนำเรียนว่าในส่วนของไฟล์ Word ที่เราได้มีการแก้ไขตาม QR code ที่ขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราจะได้มีการอัปเดตขึ้นไว้ในโฟลเดอร์ที่เราเคยได้มีการแขวนแบบติดตามไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางเขตพื้นที่การศึกษาสามารถที่จะไปดาวน์โหลดไฟล์ Word ซึ่งตรงนั้นเราจะมีการแจ้งว่าเป็นไฟล์ที่มีการปรับล่าสุดแล้วนะคะค่ะ ในเบื้องต้นนะคะ ขออนุญาตนำเรียนค่ะ